สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ B Beginner Gamer นะครับ กับผมแบงค์เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ จากที่ห่างหายไปนานนะ จากเกม Minecraft นะฮะที่สร้างบ้านภายใน 5 นาทีนะฮะ ใครจำได้ก็โอเคฮะ <laughs> โดนเพื่อนด่ากันมามากมายเลยนะครับ สร้างบ้านแบบนี้กูก็สร้างได้วะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Mark of the Ninja นะครับ เกมนี้เป็นเกมแอคชั่นแนว 2 มิตินะครับเป็นเกมแอคชั่นแนว 2 มิติ ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้เลยครับ พอดีว่าผมมาลองเกมก่อนแล้ว คือไม่ได้ลองครับ คือแม่งเล่นไปเลยครับ เล่นไป <laughs> ไม่ถือว่าไกลนะ แต่ว่า คือแม่งมันนะหยุดไม่ได้จริงๆ ผมว่าจะเอามา cast ให้ดูซะหน่อย แต่โอเค ไหนๆก็เล่นไปแล้ว เห็นว่ามันดีก็เลยว่าจะเอามาให้ คนที่ดูเนี่ยได้ชมกัน แล้วก็ใครที่สนใจก็ไปหาโหลดได้นะครับผม โอเค เรามาลองกันเลย พอดีว่าผมก็เล่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันก็เลยมีที่ผมเล่นมาเป็นด่านก่อนหน้านี้แล้วด้วย ถือว่าช่างมันนะช่างมันช่างมัน โอเค เรามาเจอกับด่านแรกกันเลยแล้วกันนะ ส่วนเกมเนี้ยก็มี story ของมันด้วยนะครับอันนี้คืออันที่ผมอัปเกรดนะไม่ต้องเรื่องมัน อันนี้ point ฮะ point ถือว่ามันเป็น skill point แล้วกันนะ ช่างมันช่างมัน โอเคโอเค อันนี้ skin นะก็ช่างมันแล้วกัน ทำเป็นไม่เห็นแล้วกันนะ แต่สุดท้ายกูก็เลือกวะ โอเค นี่ครับ Mark of the Ninja โอเค อย่างนั้นคุณก็เสพในเรื่องไปด้วยเลยแล้วกันนะ
Hey,
เฮ้ย you กูอ๋อ
you. Don't you hear the bell?
กูนั่นเอง นั่นแหละกูนี่เองนะ โอเค
I'm here to help you.
คงไม่ต้องถาม กันนะครับว่าเมื่อกี้คือใครนะ
Rule number one,
ก็ คือพระเอกของเรานั่นเอง
don't get me killed.
หรือตัวเรานั่นเองครับ นี่มี การบอกด้วยนะครับ การโดด ก็เหมือนกับการ control ทั่วไปของเกมทั่วไปนะครับผม จุดน่าสนใจของเกมนี้ก็คือเรื่องแสงครับผม แล้วก็เรื่องเสียง เขาจะให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากครับ เพราะว่านินจานี่ต้องใช้ความมืดในการเข้าจู่โจม การหลบซ่อนนะ แล้วก็เรื่องเสียงนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ ว่าสำคัญตรงไหนเดี๋ยวคุณก็ ถ้าคุณเจอแล้วคุณจะรู้ เองนะครับ
We got the one that ran away, sir.
โอเค
They should all be killed or captured now.
ศัตรูของเราก็คือเป็นทหารนะครับ เป็นทหารพวกกลุ่มติดอาวุธนะครับเนี่ย
Stand down and get ready to leave in 15.
Wait, where's your sword?
กด S space bar ริ้วตกอีก
Stick to the darkness until you find one. Watch out. They're coming this way.
เจ้า โอเคครับ เห็นต้นไม้เนี่ยนะ กดคลิกขวาครับหรือ E ก็ได้ กดโชะเข้าไปหลบเลย ทำยังไงก็ได้ครับ ไม่ให้ทหารคนนี้เห็นนะ ถ้ามาขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ
Okay, keep moving.
สีแดงๆนั่นน่ะ เตรียมฆ่าไปได้เลย โอเค ผมฆ่าแล้วครับ ฟุบ เลือดสลายตาย โอเคฮะ ตายแล้ว ไอ้ลักษณะเมื่อกี้ก็คือเหมือนกับเป็นท่าฮะ ให้เรากด ถ้าสมมติว่าเรากดไม่ถูกก็คือมันจะร้องนะครับ มัน จะร้องออกมา
More of them.
ทำให้คนอื่นรู้ว่า
Find a place to hide.
ทหารคนนั้นตายครับ แล้วก็ทำให้รู้ตำแหน่งของเราด้วย เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว หนึ่งคนสองคน เสร็จหนึ่งคนแล้ว ต่อย นี่นะ ต่อย นี่นะไปเลย โอเคครับ เรายังฆ่าเขาไม่ให้เขาร้องนะฮะ ก็คือไม่ให้เกิดเสียงนั่นเองครับ เมื่อกี้กด L shift ก็คือ left shift นะครับ ก็คือวิ่งโชว์อัดตึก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 
Hold up.
แต่พอเวลาคุณวิ่งนะ
Run,
ครับมันจะทำให้เกิดเสียง
and they'll be able to hear it.
เวลาคุณวิ่งแล้วจะเกิดเสียงนะครับ เพราะ งั้นควรระวังไว้นะ
Did you see those banners? We could totally sell them to a gallery.
ถ้าสมมติว่าเกิดเสียงขึ้นมา ก็จะทำให้ศัตรูรู้ตำแหน่งของเราด้วย
And the blood will make them look even more authentic.
โอเค กดลงข้างล่างแล้วกด space bar ลง กด space bar ทีลงไป
Get onto that ledge. From there, you can pull yourself up.
ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นไม่อยู่เหมือนสไปเดอร์แมนเลย โดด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 ออกดิ ออกดิ ออกเอาไม่ออกอีกแม่งเอ้ย อ้าวขึ้นไม่ได้อีก เชื่อเลยอ่ะกด E ได้ตะข่าย กูลืมเก็บเอง <laughs> โทษทีโทษที กดคลิกขวาที่ target กดครับ คลิกขวาโชะโป๊ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปอีกโชะแล้วก็ไต่กำแพงครับ นี่ดูช่องไว้นะ ว่าคุณจะเข้าช่องไหนผมเอาช่องนี้แล้วกัน โชว์ เอ้าเจอเว้ย
Would you hurry up?
เห็นไหม
This place is giving me the creeps.
เมื่อกี้เห็นวงกลมรอบๆนั่นไหมฮะ นั่นก็คือเสียงนะ ครับ
Still feels like we're being watched.
ถ้าสมมติว่าเสียงเป็นวงกว้างนะฮะ ก็จะทำให้ศัตรูหันมามอง โชว์นั่นเห็นไหมเป็นวงเล็กๆนะฮะ ผมจะทำให้ดูนะครับว่าเป็นวงกว้างแล้วทำให้ศัตรูหันมามองเป็นยังไงอ่ะดู โป๊ะนั่นเห็นไหมครับ ถ้ามันเกิดเสียงขึ้นมาก็
Hide in the shadows. Go check that out, will you?
จะทำให้ ศัตรูหันมามอง ห รือเป็นการ
Good thing you were out cold.
ดึงความสนใจนั่นเองครับ ผม
Looks like they don't know you're alive. Let's keep it that way.
โอเคคลิปยาว โชว์ เราได้มีดมาแล้วครับสวอต
Now you're ready to kill.
ดาบ โชว์
The beginning of the kill is like embracing a lover. The end, of course, is not.
ยืนเดินปุยๆเลย กำลังดูรีอยู่เลยครับ เสร็จแล้วตอนนี้ เข้าไปใกล้ๆครับ แล้วก็แทงมัน ต่อย
Good work. But remember, you have to be quick to catch them.
Good work yeah ไปครับไปครับวิ่งวิ่งวิ่งโชว์ทางที่ดีอย่าวิ่งบ่อยครับต่อหน้าศัตรูห้ามวิ่งเด็ดขาดครับ อยู่ตรงนี้เสร็จดึงโชว์แทงดึงตกไปเลย ลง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  ลงโชว์ลงโชว์ลง ตรงนี้เหมือนจะเป็น save point ผมไม่ใช่ ให้ทำอะไรเนี่ย กด E เราได้มีดนะครับมีดสั้นครับมีดสั้น การใช้ของ มันก็คือ
The ink from your tattoo has honed your senses. Focus your thoughts and you can freeze time in your mind.
ให้ เขาพูดก่อนให้ เขาพูดก่อน โอเค การใช้ของมันก็คือให้เรากด Control ด้านซ้ายนะครับ Left Control แล้วก็เลือก Target ล็อกเป้าหนึ่ง ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็คือเป็นการยกเลิกนะครับ กดหนึ่งครั้งโชว์ อันนี้อันหนึ่ง มันให้เอาสองอันนะกูแถมหลอดไฟด้วยเลย สามารถโชว์เย่เหมือน ninja ไหมล่ะ อีกการนั่นคือ save point นะครับ เมื่อกี้พูด ผิดโทษทีครับ
If you need more cover, you could always destroy the lights. But shattering one will make a loud noise, so be ready for them to react.
ไม่รู้เราพูดอะไรแต่ไปก่อน มันหันนะ แทงข้างหลังครับ ทะลุถึงหัวใจ นั่นคือการตายแบบ <laughs> มีเสียงนะ คุณควรจะฆ่าแบบว่า คือเมื่อกี้โทษทีพลาดครับพลาด ไหนๆก็พลาดแล้วทำให้เป็นตัวอย่างไปเลย พอเวลาคุณแบบว่าเลื่อนเมาส์ไปผิดแบบนะครับ มันก็จะทำให้แบบว่าฆ่าแล้วทำให้ศัตรูเนี่ย ส่งเสียงร้องได้ แล้วก็บอกถึงตำแหน่งของเราด้วยนะ ถ้าว่ามี อะไรอะมีทหารคนอื่นอยู่ใกล้ๆนะพอได้ยินเสียงเข้าเขาก็จะมาหาทางเราพอดี เพราะงั้นควรระวังไว้นะครับ อย่าฆ่าอย่าพอเวลาฆ่าอย่าทำให้ อย่าเลื่อนเมาส์ผิด ไม่งั้นจะทำให้ศัตรูมันร้องได้ฆ่าเอาผิดแล้วกู โอเคครับ อันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับ พอถ้าคุณจะเก็บสกอร์นะ คือคุณน่ะไปหาที่หาที่ที่ให้แบบว่า เอาศพไปแอบนะ เอาศพไปแอบ โชะ มันจะเป็นการซ่อนศพครับ body hidden มันจะเป็นการซ่อนศพก็คือ ทำให้ศัตรูไม่เห็นนะ ถ้าศัตรูไม่เห็นก็คือเขาจะรู้เลยว่า ninja มาแล้ว อันนี้ผมชอบมาก เห็นไหมฮะ นี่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 หลอดไฟหลอดไฟ แล้วก็ที่เห็นไหมสายฟ้าเส้นฟ้าเนี่ยลงมา หลอดไฟมันจะตกลงมาครับ กดโชะ ชุบตกโปะตายคู่อาฮาเสร็จเลย โอเคครับ ขอคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ
หนึ่งแล้ว
เราเข้ามาอยู่ในส่วนของ skill นะครับ ในส่วน skill พวกนี้นะครับ เราจะสามารถอัพได้ก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณมี skill point เท่าไหร่นะครับ นี่ skill point จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ skill point แล้วก็ส่วนพวกนี้จะเป็นพวกเหมือนเป็น skill นะครับ เป็น skill แต่มันไม่ใช่ skill active นะครับรู้สึกจะเป็น skill passive นะ คือมันจะแบบว่าเหมือนจะไปทับกับ skill เดิมฮะแล้วก็ทำให้มัน skill ดีขึ้น มีเพิ่มลีลาในการลอบสังหาร ช่วยในการเคลื่อนที่อะไรพวกนี้นะครับ บวกเรื่องเลือดอะไรพวกนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนของพวกอาวุธที่ใช้ในการดึงความสนใจของศัตรูนะครับ อย่างเช่น เราต้องการทำให้เกิดเสียงในที่ตรงนั้นอ่ะมันไม่มีจุดไหนที่ทำให้เกิดเสียงได้เลย เราก็สามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ทำให้เกิดเสียงได้ดึงความสนใจของศัตรูทำให้เราเข้าไปลอบฆ่าหรือว่าหลบหนีได้นะครับ ส่วน Attack Item ตรงนี้นะก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับโจมตี หรือการฆ่าศัตรูนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจำเป็นนะครับจำเป็น เพราะว่าศัตรูในด่านหลังๆเนี่ย จะเป็นพวกแบบว่าอึด อึดถึกแรงควายนะอึดถึกแรงควายประมาณนี้นะครับ โอเคไหนๆผมก็ได้มา6 skill point แล้วผมก็อัพซะเลย เอาอันนี้ละกัน Body Whisper อาโจหมดเรือโซน พอเรือโซนที่ไรผมรู้สึกน้ำตาจะไหลทุกที แม่งต้องมานั่งเก็บกันใหม่ ถือว่า ไอตอนที่เราจะสังหารหรือว่าการหลบหนี หรือการซ่อนศพเนี่ย มันจะเพิ่มสกอร์ของเราด้วยนะครับ ถือว่าจำเป็นมากแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของ skill point ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็หน้าต่อไปนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะให้เลือก สไตล์ แล้วก็ distraction item แล้วก็ attack item นะครับ ก็คือสไตล์นี่ก็คือเราให้เลือกตัวละครนะว่าสไตล์เป็นยังไง อันนี้คือดั้งเดิมของเรานะครับ อันนี้คืออันนี้ที่ผมอัพมาได้ ก็คือมันจะเพิ่มเลือดของเรา เพิ่มเลือดของเราให้ยาวขึ้น ส่วนนี้ก็คือมันจะมีเพิ่มเลือด แล้วก็พอเวลาเราวิ่งเนี่ย มันจะไม่ทำให้เกิดเสียงนะครับ ถ้าสมมติจะเป็นตัวนี้วิ่ง ใช้ตัวนี้วิ่ง หรือตัวนี้วิ่งนะครับ มันก็ยังเกิดเสียงอยู่ดี แต่ไอตัวเนี้ยจะไม่เกิดเสียงดีมากครับ ถือว่าเป็นอันที่เจ๋งมากจริงๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก โอเค เลือกอันนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ distraction item เนี่ยก็คือให้เราเลือกอุปกรณ์ว่าเราจะใช้อันไหน เอาไว้เป็นอุปกรณ์ เราจะดึงความสนใจด้วยอะไรดี ผมเอาอันไหนก็ได้ เลือกไปก่อนแล้วกัน ถือว่าเลือกแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือ second distraction อ๋อ ผมลืมบอกไปครับว่าไอ้สไตล์เนี่ย silent เนี่ย มันไม่มีพวก อุปกรณ์เนี่ย เห็นปะว่าเป็น second distraction คือ เป็นอุปกรณ์ดึงความสนใจอีกอันนึง ไม่เป็น attack item นะครับ ไม่ใช่ attack item นั่นแหละ ข้อเสียมันอยู่แค่ตรงนี้เองครับ แต่ว่าถ้าเป็นชุดบวกเลือด อันนี้นะครับ หรืออันตัวนี้ก็ได้ มันจะสามารถเลือก attack item ได้ เห็นไหม นี่ Spike Mine โอเค นี่คือเป็นความสามารถของตัวละครนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้ปลดล็อกทีโอเค โอเค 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 เราจะมาจัดหนักกันสักชุดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เป็นด่านที่ว่าผมกำลังเล่นไปเรื่อยๆอยู่นะฮะ เราจะ ลองเล่นกัน
These buildings are protected by high-tech tripwires,
แบบไม่ ต้องมือใหม่ก่อนนะฮะไม่ใช่
but you can wreck them all with a simple bamboo dart.
beginner นะครับ โอเค ถือว่าดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเกมนี้ลักษณะออกมาเป็นยังไง
The main transformer should be nearby.
ถ้าใครชอบใครต้องการก็ หาโหลดได้นะ
Destroy that,
ครับ
and you'll bring down all the lights.
ผมจะส่งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ
For a time.
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
Watch. The alarms switch off when the
เกิดความ
Did I hear
guard walks
สนใจครับเกิดความ
something?
past them.
สนใจครับ รีบหลบ
Or when he's dragged past them.
ไม่งั้นมีเหลืองแน่
I should look around.
มีเหลืองแน่นอน หลบครับ นี่ฮะ ถ้าขึ้นสัญลักษณ์ตกใจอย่างเงี้ย แสดงว่าเขารู้ตัวแล้วแหละ
False alarm, I guess.
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
Did I hear something?
หลบก่อน หลบก่อน ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ย เสียว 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 เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ผมลงมาตรงนี้ แล้วมันก็มี เสียงรอบๆ
I guess it was nothing.
ทำให้ไปถึงไอ้ ทำให้ไปโดนทหารนี่มันได้ยินเข้า เซ็งเป็ดครับ ให้มันไปก่อนนะ รอครับ รอมันมา นี่คือผมอัพ skill ด้านการฆ่าด้านการหลบหนีอะไรต่างๆแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ ไอ้ หลบ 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 หลบก่อน มันไปก่อนละ เซ็งเลย อ้าว ฆ่าไม่ได้วะ ทำไมวะ อ้าว ชุดนี้ อ๋อฮะแสดงว่าชุดนี้ไม่ได้เป็นชุดที่มีไว้ฆ่านะครับ ชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นชุดที่มีไว้สำหรับหลบหนี หรือหนีเท่านั้นนะครับ ข้อเสียอยู่ตรงนี้นี่เอง แต่ไม่ถูกกับสไตล์ผมเอาซะเลย ผมต้องบู๊มันแหลก แหกกระจาย นั่นแหละครับ คือความชอบส่วนตัว
The transformer should be close, but be careful.
เดี๋ยวจะโชว์ การหลบหนีกันนะ
The catwalks are crawling with guards.
ทางที่ดีคืออย่าให้ศัตรูเห็นนะครับ รีบไปก่อนดีกว่าครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันโอ้ยานก
So far, so good.
So far so good พูดอะไรวะไม่ได้ยินโอเค รีบไปก่อนดีกว่าครับ
Seems like an equipment failure overloaded the grid. The repair crew's looking at it now.
ไอตรงนี้ก็คือเป็น shop นะครับ ไม่เชิงว่า shop เนี่ย skill เขาเรียกว่าเอาไว้ up skill นะ โอเค ไม่ถูกใจเลย skill นี้ไอ้ skin นี้เราเอา skin นี้ดีกว่า ฆ่าได้ด้วย skin นู้นไม่ถูกใจเอาซะเลย
Remember, if a guard is blocking your way,
เดี๋ยวเราจะ มาจัดหนักกันนะครับ
you can try to distract him.
อ่าฮะ สร้างความสนใจหน่อย หลบ
Is that a noise?
ฆ่าแจอู้อาน็อก ลงไป ผมจะลงไปดีไหมเนี่ย อ้าวกลับมาหาศพไปดีกว่า โอเค นั่นคือ ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือ โอ้ยกล่องจ่ายไฟนะครับทำลายมันก่อนดีกว่าแม่งช็อตว่ะขึ้นไม่ได้ spacebar คลิกชั่วนี่แน่ step ดีครับ step ดีเปล่าหรอกฟุก เอ้ยเสียวเสียวเสียว นี่ นี่แน่เลเซอร์เลเซอร์นั่นโดนไม่ได้เลยครับตายหาแน่นอน ตายหาอย่างเดียวครับไม่ต้องห่วง หลบก่อนดีกว่า
I heard something.
อายาเห็นแล้วสวยแล้วครับละไหนๆก็ได้โชว์เลยการสู้แบบ เสียบน็อก เป็นการสู้แบบพอเวลาศัตรูมันเห็นเราพอดีนะครับ ก็ได้โชว์กันไปเลยทีเดียว ถือว่า skill ใช้ได้เลยครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวถ้าผมทำคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ cast อันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับว่าอันนี้คืออะไร ขอเรียกมันว่ามินิเกมแล้วกันนะฮะถ้าสมมติว่าเข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนเป็นมินิเกมนะของ ninja เลยแล้วกันอายาเลเซอร์นี่คือโดนไม่ได้นะครับ ระวังไว้ดีๆไม่งั้นตัวเละแน่นอน หม้อแปลงไฟนี่แน่ โห ตัวนี้ช่างตายกับไซเรนจริงๆครับ ไซเรนนี่ตบเบาๆวิ่งแป๊บเดียวชิวถึง อันนี้ นานกว่าจะถึง ไม่เงียบด้วย อายาอายาตาย ตาย เสียงดังด้วย เอาไปเผาซะ เอาไม่ทำเลย ปึ๊บเรียบร้อยให้เปิดทางตรงนี้นะครับ
Damn it. Why isn't anybody answering the radio?
โอเคครับ ถือว่าอันนี้พอจะเรียกน้ำย่อยไปได้นะครับเนี่ย สำหรับใครที่ชอบเกมแนว 2D แล้วก็เป็นเกมแนวแอคชั่นแบบนี้นะครับ ขอแนะนำครับเกมนี้เลยครับผม ถือว่าสุดยอดมากครับเกมนี้ ใช้ได้เลยทีเดียว สเปคคอมไม่ต้องสูงก็เล่นได้นะครับเนี่ยบอกให้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการ cast เกมเพียงเท่านี้นะครับ พูดเหมือนกับรายการอะไรสักอย่างเลย โอเค โอเค ผมขอจบ เกม จบการรีวิวเกม Mark of the Ninja ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยครับนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถโหลดได้ตาม description นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ หาโหลดได้เลย ถ้าสำหรับคนที่สนใจนะครับ โอเคครับ อย่างนั้นไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม